ครับ สวัสดีครับก็พบกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทาง ครับพ้อกันมื้อนี้ ในลายเซิ้งดำนาครับ เซิ้งดำนานี่ เป็นลายที่ บ่ใครคุ้นหูปานใดเนาะครับเนาะ ครับหังแต่ว่าก็ ดังเติบอยู่นี่ครับอยู่ในเพลงไอ้ของอาจารย์บานเย็นรากแก่นเพิ่นร้องเอาไว้สาวนาหารัก นะครับ สาวนาหารัก อันเดียวกันกับเซิ้งดำนา ครับเซิ้งดำนาคนบ่ใคร คุ้นหู หางแต่ว่าได้ยินเสียงแล้วนี่จังค่อยโอ้วันดอกครับ เพลงนี้ดังเติบอยู่เดะครับ ครับมาเอากันเลยครับ มีลามีครับ ครับ ครับ มีลามี ครับ <coughs> สายล่างมี ครับสายล่างมีครับ มีเท่ากับตัว E ครับ สายสองลาครับ เท่ากับตัว A สายสามมีต่ำครับครับตัว E มีวัยรุ่นสายหนึ่งครับ ครับผม เป็นมีลามี เหล้าขวดหนึ่งครับ ครับ ผมสิ เล่นไปก่อนจักรอบเนาะครับ สาวนาหารักสาวนาหารักชื่อเพิ่น ครับ แถวแรกครับ ประโยคที่แรกโดเรซอนเรมี ครับโดเรซอนเรมี ครับ ประโยคต่อไปแถวแรก ครับ ครับแถวที่หนึ่ง ร่วมกันครับโดเรซอนเรมี ลาซอนมีเรมี ครับ แถวที่สองครับประโยคที่แรกครับ ลาซอนมี ลา มีเรมีซอนลา ครับ <coughs> มีเรมีซอนลา ครับ เอาสายหนึ่งไหมครับ โดเรซอนเรมี ลาซอนมีเรมี แถวสองครับมีเรมีซอนลา มีเรมีซอนลา ต่อไป โดเรโดซอนลา ครับ เอาหนึ่งกับสองบวกกันครับ ครับแถวที่สามครับ โดเลโด โดเลโดเลโดลามีซอนลาโดเลโดเลโดเลมีซอนลา โดเลโดเลโดโดเลโด โดเลโดเลโด เลโด เล มีมีนี่สายเป่าสายแรกครับ ซอนลา ร่วมกันแล้วมันจะเป็น ครับ ประโยคต่อไปของแถวที่3ครับ ซอนละซอนเหลมี1 2 3บวกกันครับ แถวที่4ครับ แถวที่4ประโยคแรกมันสิคือ ประโยคสุดท้ายของแถว3ครับ ต่อไป แถวที่4ครับ ซอน ละซอนเหลมี ซอนมีเลโดเลมี เอา1 2 3 4ครับ ต่อไปแถวที่5แถวสุดท้ายครับ ซอนล่าเขาใส่ซอนตัวสาย3ครับ ซอนมี เลโดซอนลา โดเลมีเลโดลาซอนลา จบครับ1 2 3 4 5แถวต่อกันครับ ครับ เซิ้งดำนา มี5แถวครับ5แถวแถวหนึ่งมี2วรรคนะครับ แยกฝึกครับ เขาเคยได้ยินอยู่ดอกครับคุ้นหูอยู่ไปได้ไวครับ อีก ชื่อหนึ่งชื่อเพิ่นก็ชื่อม่วนอยู่เดะครับสาวนาหารักครับ ให้พี่น้อง ลองพิมพ์เข้าไปสาวนาหารักบานเย็นรากแก่นนะครับอาจารย์บานเย็นรากแก่นเพิ่นร้องไว้ม่วนครับเพลงนี้ เซิ้งดำนา ฟังดูแปลกๆหากแต่ว่าลายเฮาเคยได้ยิน ผมว่าเห็นดีมีประโยชน์ก็เลยมาชวนพี่น้องฝึก ครับ เป็นการฝึกร่วมกันฝึกชวนกันมาฝึกบ่แม่นเป็นการสอนเป็นการแชร์ประสบการณ์ กับเป็นการเอาโน้ต มาลงไว้ อยู่ด้านหลังด้านล่างนะครับตรงที่ แสดงความคิดเห็นนะครับผมสิพิมพ์ไว้หั่น มันก็เป็นการเก็บโน้ต ของผมนำคือกัน แทนที่สิเอาใส่กระดาษ เอาไว้ บาดยามไปหาบ่เห็น ผมก็เลยคิดว่าบ้าเอาไว้ใน โทรศัพท์ซะเถอะเว้ยว่าซั่นก็เลยมาเฮ็ด YouTube นี่ล่ะครับ เพื่อมันเป็นประโยชน์หาผู้ใดเข้ามาเปิดเบิ่ง ว่าผู้ดีดพิณบ่เป็น อยากดีดพิณเป็นก็พิมพ์เข้ามาว่าอยากดีดพิณเป็นครับ มันก็ขึ้นคล้องย่องโลดอะครับสุทัศน์ศรีวัฒนา เป็นหลายคนแล้วเดะครับ เพิ่นเบิ่งวันดอก คือว่าเป็น คือพื้นฐานไหมครับเป็นการหัดพื้นฐาน เรื่องเป็นอีหลีเลยนั่น เก่งอีหลีเลยนั่นคือหาประสบการณ์ ตัวนั้นเฮาไปหาเอาเอง ท่านอาจารย์หลายๆต่างๆที่อยู่ใน YouTube นี่มีหลายครับกดเข้าไปเลยครับ อยากเรียนพิณเป็น อยากเรียนพิณอยากดีดพิณมือใหม่ดีดพิณ กดเข้าไปเลยครับตลอดจน อยากฟังเพลงหยังไล่หยังก็กดเข้าไป โทรศัพท์เฮานี่มีประโยชน์หม้องนี้ล่ะครับหลายแท้ๆนะครับอย่าลืมเด้อครับ กดเข้าไป คันเพิ่นซ่าเพิ่นเล่นเร็วเฮาก็มากดแตะหน้าภาพจังของผมเนี่ยคือกันวันดอก ว่าเพิ่นคือเล่นเร็วแท้ว่าแตะหน้าภาพมันจะขึ้นสัญลักษณ์อยู่ทางเทิงจอ ทางสูงนะครับ ตัวสุดท้ายมันจะเป็นคือรูปหัวน็อตนี่แหละครับเฮาเอามือไปแตะ แตะเนี่ยมันจะขึ้นแถวใส่ลายให้เลี่ยงอ่านมันจะเป็นความเร็วในการเล่น หมายถึงเล่นพิณในตอนนั้นวันตอนกำลังเล่นอยู่เฮาก็ไปกดความเร็วในการเล่นไปแตะปุ๊บมันได้ขึ้นแถวสไลด์อีกเฮามาเลือกเอาว่าที่นี่ว่าสิเอา 0.75 จาก 100% นี่มัน75ก็เป็น ลงไปเทีย25เป็น 0.50 0.25 เอาตามความพอใจว่าเฮาสิเอาช้าส่ำใดเด้อครับ เป็นทุกอาจารย์ครับสำหรับไอ้ YouTube นะครับ ครับ อย่าลืมเด้อครับ คันลูกคันหลาน อยากดีดพิณเป็น หรือผู้สนใจอยากดีดพิณเป็น บอกเพิ่น แนะนำเพิ่น คันฮู้จักกัน สิฮู้จักอยู่ดอก ญาติพิณนำกัน พิมพ์เข้ามาอยากดีดพิณเป็นของสุทัศน์ ศรีวัฒนาครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกของการหัดดีดพิณนะครับ ครับ ได้รับความปรารถนาดีจากผมเพื่อนร่วมทางครับ พ้อกันใหม่ครับ โชคดีครับ